ครับสวัสดีสำหรับพี่ๆนาๆนักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้เราต้น &ยุ้ย fishing เรามาอยู่กันที่เขื่อนแก่งกระจานครับเป็นหมาย ไร่อิงแก่งครับก็ที่นี่บริการค่าหัวหัวละ100 บาทครับ มา10คนก็10มา10คนก็หัวละ100ก็ 1,000 บาทวันนี้เรามากัน2คนครับ ก็200 บาทครับก็วันนี้มาถึงก็ประมาณ
7 โมง
7 โมงกว่า8 โมงครับ ก็ลงคันไปบ้างแล้วครับ ก็ สำหรับใครที่เข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ต้น &ยุ้ย fishing ด้วยนะครับเพื่อ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับก็ เดี๋ยวนี้เราไปดูผลงานกันดีกว่าว่าเราจะ มีไซส์ใหญ่หรือไซส์นางฟ้าให้ดูไหมครับก็ ติดตามผลงานครับวันนี้นายยุ้ยครับผม ติดตามผลงานครับผม ครับตัวแรกครับนานาครับก็ ยังไม่ได้ตั้งกล้องถ่ายเลยเพิ่งเบี่ยงเบ็ดเสร็จครับผม สวยๆครับมันหมาน เอาครับนานาครับก็ อายุ กำลังวัดตัวที่สองครับก็ไม่รู้ว่า จะได้ปลาไหมครับก็ จะตัวเล็กตัวใหญ่หรือไม่ครับไปดูครับนานาครับก็ นานายุ้ยวัดมาเลย ได้ไหม มาแล้วครับ ว้าวตัวที่สองครับมันมาครับ ก็ พอได้อยู่ครับตัวที่สอง เอาเลย ไม่ต้องเปิดหน้าลอกเยอะหรอก มาอีกแล้วครับ
โดนมดตำไฟอีกแล้ว โดนกดจ้องไว้ โดนมดตำไฟ
เอาครับถึงคานแล้วต้นบ้างแล้วครับผม ก็ หัวกันไฟเยอะครับก็เลยต้องทางคานนิดนึงเพื่อหลบมด มาดูว่าได้ตัวเล็กตัวใหญ่ครับ ไปชมผลงานครับว่าตัวเล็กตัวใหญ่ครับผม มาแล้วครับ โอ้โหกำลังใส่สวยครับผม สวยๆครับ
ไอ้แหยม อะไรวะเนี่ย กด ปรากฏ ไปกด
갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going, going, going crazy. I'm going, going, going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going, going, going crazy. Yeah.
시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐. 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본 나. 그런 나를 넌 보며 대답 없이 미소만 짓는데 I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy. Yeah.
เอาครับเอาครับอย่าล้างอย่าล้างเยอะ เอาครับเอาครับนะ
คงจะกล้าลงอยู่มั้งน้ำแค่นี้
ไงปลาอะไร
เยอะเลย แต่จะได้
อย่า เฮ้ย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 อย่าหลุด มาถือ ทางนี้ทางนี้
ไปเดี๋ยวเราก็ได้ที่ใจเย็น ตอนนี้คือไม่มีอาหารแล้วนะ ปลายเอาดาบหน้าเลย
ถ่ายด้วยช้อนด้วย ขออภัยในภาพมัวครับ
ได้ใจเย็น
จับขึ้นมา
เรามากันดวงกันแล้ววันนี้
ปล่อยเบ็ด เอา ขึ้นมาเอาเว้ยตีหลุดแล้ว เอาผ้าไปจับผ้าไปจับปลา
ปล่อยไปดิปล่อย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  อืม
ถือ เห็นไหม
ตอนเรียนถึงเขานะมือที่ใช่
ติดหญ้า โอ้โหโซดามาแล้วหนึ่งแพ็ค กินก็ดัง โอ้โห ครับยามเย็นครับ หนึ่งตัว ไปสวยๆอุ้ยหามาหน่อย ตะเพียนตะเพียน นะครับเพื่อนๆก็ มืดแล้ว ปลาก็กินนะครับ ก็ ฝนตกมาอีก โอ้ยหลายทอดเลยครับ ตอนนี้ ไฟก็คงสว่างได้เท่านี้นะครับเพราะว่า สว่างวันนี้ไม่ไหวแล้วนะครับหลายดวงแล้ว ได้ไหมครับได้ครับสวยๆหันมาหน่อย สวยๆครับผม
ปลาสร้อย
งั้นผมไปแล้ว ถอน นางอยู่นะ
ทำไมวะ
ถอนน้องนางสองอ่ะ กระจกกระจกนะ หย่อนแล้ว หย่อนแล้วไปแล้ว
ลองครับแล้วนะครับ ถึงจะมืดฝนจะตก ปลาก็ยังกินครับ ก่อนมาดูครับว่า ปลาจะตัวใหญ่ไหม หรือจะเป็นไซส์กระมังไซส์ตะเพียนเหมือนจะเคยครับผม แมลงก็เยอะครับ ก็ อาจจะมืดไปนิดนะครับก็ขออภัยด้วยเพราะว่า เป็นไฟแบตครับก็พยายาม ทำให้สว่างที่สุดแล้วนะครับ อ้าวปลาไม่มีขาดซะงั้น
ลากเข้าเนี่ย ลาก
<laughs> นะครับนานาตานายุยบ้างครับไม่รู้ว่า จะขาด หรือไม่ครับ พอมืดๆแล้วปลากินแล้วมันพาเข้าดงหญ้าครับก็จะทำให้ ต้องรีบวัดนิดนึง ว่าไงนะยุ้ยได้ไหมครับ สาวนานจัง มาแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว โอ้สวยๆครับผมนั่นนะ สวยครับ
โอ้ยเละไปเลย ไม่น่ารีบวัดเลย
ทำไม ทำไม เออ
โอ้โห
ตอนนี้จะโดน
ครับเรามาดูปลากันครับผม สำหรับ1วันกับ1คืน นะครับเอาขึ้นมาครับ ไอ้หลังมันหนาหมดในรูบาเลยมดอ่ะ ในรูอ่ะ
แล้วเนี่ย นะ
เอาไปดิ
ฮะ
เอาไป เอาขึ้นมาก่อนเอาแล้ว เดี๋ยวปลาออกหมด อะไรครับวะ นี่ครับ
ปลาตะเพียนอะไร
ครับปลา ไงนะย้อย
ได้เยอะอยู่
โอเคครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ